อ่าเข้าไปแล้ว แล้วผมก็เอาเลขเลขสี่เลขสี่เพื่อดึงขึ้น จากนั้นก็เดินหน้า มันไปแหละ แต่มันไม่ดีอ่ะ ดูดิ เห็นปะมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้แบบ จะจะดีเกินไปอ่ะเนี่ยพอเวลามันมันเชื่อมก็จริง แต่ว่ามันมันต้องไปเข้าไกลกันไปมากกว่านี้ถ้าเกิดสมมุติเราผ่านตรงนี้ไปได้แล้วอ่ะพอเวลาเราไปถึงตรงเนี้ย หรือช่วงประมาณตรงเนี้ย มันก็ต้องมีกล่องหนึ่งนะ เพราะงั้นเราก็ต้องส่วนอันนี้ผมจะให้เป็นประมาณนี้พอ แล้วก็เอ่อให้ล้อหลังเหมือนเป็นเหมือนเดิมเป็นล้อหมุนนะ คือรถเรามันจะไม่ได้แบบกว้างเกินไปอ่ะ แล้วก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดใหญ่เกินไป โอเค อันนี้คือล้อนะ ล้อหน้าก็จะเป็นถูกปะแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป น่าจะได้กว่าไหม นี่เลี้ยวซ้ายไหมโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ละ ขอเชื่อมรถก่อนแป๊บนึงนะ เอาอันนี้มาเชื่อม